แอดหลุมสารภาพผิด ขอโทษแมทภีรนีย์ เผยเป็นเมียสัปเหร่อไม่มีเงินล้านจ่าย ยังคงมาเรื่อยๆ หลังชาวเน็ตได้ทราบแล้วว่า ดาราเตรียมฟ้องดำเนินคดี เกรียนคีย์บอร์ดจนเจ้าตัวรับไม่ได้ ดำเนินคดีฟ้องร้องเรียกคนละ1 ล้านบาท นั่นก็คือแมทภีรนีย์ และยังมีหลายๆ คนทักมาเพื่อขอโทษกับสิ่งที่ผ่านมา ทางด้านแมทก็ยังคงลงภาพที่หลายคนทักเข้ามาขอโทษผ่าน IG Story และล่าสุดก็เป็นแอดหลุม ที่เคยทักด่าเธอ โดยระบุข้อความประมาณว่า อยากขอโทษแมทที่ด่าไปเพราะตามกระแส ทำแค่สนุกสนุก ไม่คิดว่าคุณแมทจะนำมาฟ้อง อยากให้คุณแมทอภัยและเห็นใจ และสามีเป็นแค่สัปเหร่อจนๆคนหนึ่งไม่มีเงินล้านไปจ่ายจริงๆ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ